ชินบัดดี้ไฟ
明日からは何を始めるの。迷う前に体動かしてみよう。友達増えてライバルもできたなら未来は忙しい。ふとした出会いは運命の時、抜け出し飛び出せ、走り出せ走り出せ、新しいこと始めよう。 Go 駆け抜けよう。夢だけは譲れない君とならどこまでも行ける。追いかけて手を伸ばし限界に挑め。やりきって突き抜けて君と組めば無敵になれる。果てしなく続く果てない夢の道を行け。
ขอขัดจังหวะด้วยเรื่องราวในตอนที่แล้วซูบารุกับรันมะได้มาห้ำหั่นกันในรอบรองชนะเลิศซูบารุพยายามเกลี้ยกล่อมให้รันมะกลับไปหายูกะแต่ทว่ารันมะกลับปฏิเสธเสียงแข็ง
จงหวาดผวาจงสั่นกลัว เวลาแห่งจุดจบมาถึงแล้ว ขอมังกรเทพมารซากอเวจีเวนิตี้ซูเดรสทรอยเยอร์ไปช่องกลาง
แถมรันมะยังเรียกเดรสทรอยเยอร์ที่พัฒนาเป็นร่างสุดยอดออกมาทำ damage มหาศาลใส่ซูบารุแล้วผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไป
ปฏิเสธการเข้าพบ
ไปหาพี่ซูบารุไม่ได้เหรอ
อาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ครับ แข็งแรงดีมากๆ แล้วทำไมถึงไม่ให้เยี่ยมเล่า
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
คุณหมอบอกว่าเกิดความปั่นป่วนทางความทรงจำอย่างแรงนะครับ ตอบไม่ได้ด้วยว่าจะฟื้นตัวเมื่อไหร่นะครับ
โถโถเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง
เพราะสู้กับเดสทรอยเยอร์เหรอ
มีความเป็นไปได้สูงอยู่นะ
สาเหตุล่ะ
ตอนนี้กำลังหาสาเหตุอยู่ครับ ดังนั้นถ้าจะพบกับทุกคนตอนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้ ได้โปรดเข้าใจด้วยนะครับ
ตอนใครจะเป็นคนใช้ Anti-Lost Weapon
อยากได้ไอเดียเจ๋งๆ ที่ช่วยซูบารุหายดีจัง
คุณโฮชิโยมิเขาชอบอะไรบ้างล่ะ
ฉายาเทพแห่งการเรียนก็คงจะชอบเรื่องเรียนมั้งคะ งานอดิเรกคือดูดาวนี่ อาจจะชอบเครื่องประดับรูปดาวก็ได้นะ
เด็กผู้ชายไม่น่าจะชอบของแบบนั้นนะจ๊ะ
นั่นสิ พี่ว่าไงอะพี่ซูบารุน่าจะชอบอะไรเหรอครับ
ของที่ซูบารุชอบน่ะเหรอ อ๋อรู้แล้ว ฉันนึกอะไรเจ๋งๆออกแล้วล่ะ
เอ๊ะ อะไรเหรอ อะไรเหรอ
คืองี้นะ
นี่เรื่องจริงใช่ไหม
DNA ของ monster ที่เก็บมาจากซากสะพานตอนนั้น ตรงกับข้อมูลของ Lost Rice Card แบบนี้ก็น่าจะจับกุม Destroyer ได้ อะไร
ผบ.ทาสุคุ ให้ผมใช้ Anti-Lost Weapon เถอะนะครับ
ไม่ได้ คนที่จะใช้มันน่ะ
คือยูกะไม่ก็กาก้าใช่ไหม คงไม่ได้เรื่องหรอก กาก้าน่ะยังพอว่าแต่ยูกะน่ะใจอ่อนเกินไป
ไม่ต้องถึงมือยูกะคุงหรอก คนเดียวที่ใช้ Anti-Lost Weapon ได้ คือกาก้าที่เคยสู้กับ Destroyer มาก่อนน่ะ
แต่ว่า
มีหลายเรื่องที่ผู้ใหญ่อย่างฉันควรจะทำเพื่อเด็กๆ เช่นปกป้องโลกที่สามารถเล่นได้อย่างสนุกสนาน หรือชี้ทางอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวัง แล้วก็ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร จะไม่พาเด็กๆเข้ามาพัวพันเด็ดขาดเลย ฉันจะไม่ให้ยูกะคุงใช้ Anti-Lost Weapon ไลท์เธอก็เหมือนกันนะ ไลท์ ทำไมถึงได้อยากสู้กับ Destroyer ขนาดนั้นล่ะ
เพราะอยากแสดงพลังให้คนคนนั้นได้เห็น
คนคนนั้นคือพ่อนายงั้นเหรอ อยากได้ Anti Lost Weapon ขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นลองมา ตัดสินด้วย Buddyfight ดูไหมล่ะ
เอ๊ะ
ถ้าชนะฉันได้ ก็เอา Anti Lost Weapon ไปได้เลย
เข้าใจแล้ว
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ นี่เป็นการสู้นอกรอบ ระหว่างไลท์กับผบ.ทาสุคุ อีออนจังเลยไม่มา ทาโกคิจิคุงก็ไม่มากระผมจึงขอรับหน้าที่ผู้บรรยายในวันนี้เองนะครับ
พันธนาการทมิฬแห่งชัยชนะ ลูมิไนซ์ เฮิร์สไนท์
มังกรแห่งอนาคตที่ทะยานข้ามกาแล็กซี่จงมารวมกัน Luminize Future Dragoner
Buddyfight
Raise the Flag
Raise the Flag Darkness Dragon World
Star Dragon World
อัศวินมังกรทมิฬเกล
Star Dragoner Jack Knife
Draw Charge and Draw Right Sentence of Curse นี่คือวงปริศนาต้องสาป จากนี้ผมจะใช้การ์ดที่มีส่งการ์ดจากกองผอบอไปไว้ใต้ flag แล้วก็ถ้ามีการ์ดครบ15 ใบเมื่อไหร่ วงปริศนาก็จะสมบูรณ์ และผมก็จะเป็นฝ่ายชนะ
เวทมนต์ติดตั้งที่พูดถึงสินะ
พอเดาได้อยู่แล้ว ยังไงก็ห้ามประมาท
เขาอัศวินมังกรทมิฬเบลเซไปช่องกลางไร Curse Destruction ทำลายเบลเซ ส่งการ์ด2ใบไป drop zone ถ้าในจำนวนนั้นอัศวินมังกรทมิฬเกล <laughs> เริ่มด้วยใบแรก 2 ใบ 3 ใบ
skill ของเบลเซไลท์ได้พลังชีวิต1หน่วยผบ.ต้องทิ้งการ์ด1ใบ
ร่าย Underation เอาเกลจาก drop zone ขึ้นมือ ได้เพิ่ม2 gauge พลังชีวิต2หน่วย เท่านี้ก็เตรียมการเรียบร้อย buddy call อัศวินมังกรทมิฬเกลไปช่องกลาง
ไลท์ นายสู้ตามที่ใจปรารถนาได้เลย
สวมใส่ดาบมังกรทมิฬเกลเบด skill ทำงาน ใส่1ใบ นำการ์ดบนกองอีกฝ่ายไปไว้ใต้ flag จั่ว1ใบ 4 ใบ จบ turn ของผมแล้ว
ถึงจะไม่แตะต้องพลังชีวิตของอีกฝ่าย ไลท์ก็เอาชนะได้ถ้าสะสมการ์ดใต้ flag ครบ15 ใบ จึงจบ turn โดยไม่โจมตีเลยสักครั้งเดียว
เข้า turn ของฉัน
เฮ้อถ้างั้นก็5ใบ Sentence of Curse มี skill นำการ์ดใบบนสุด ไปไว้ใต้ flag เมื่อเริ่ม turn ของอีกฝ่าย
Draw Charge and Draw Buddy Call Star Dragoner Jack Knight ไปช่องขวา Cross Knight Call V Gradation Quantum Ruler ไปช่องซ้าย skill ของ Quantum Ruler ได้รับ1 gauge จั่ว1ใบ สวมใส่ J Star Saber skill ของ Star Saber ทำงาน จ่าย1 gauge นำการ์ด1ใบจาก drop zone และก็ใบบนสุดของกองเข้า soul ของแจ็ค Quantum Ruler โจมตีเกลเลยกา
skill ของเกลทำงานจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนำเกลกลับขึ้นมือ เอาการ์ดใบบนของกองไปใต้ flag 6ใบ
ฝากหน่อยนะแจ็ค
ไว้ใจได้เลยทาสุคุ
จบ turn ของฉันแล้ว
Draw Charge and Draw skill ของเกลเบลดทำงานจ่ายหนึ่ง gauge rest เกลเบลดเอาการ์ดใบบนของกองไปใต้ flag จากนั้นจั่วหนึ่งใบ7ใบ call เกลไปช่องกลาง
เมื่อฉันปรากฏตัว ผู้ขวางทางไลท์จะต้องถูกกำจัด
เขาอัศวินมังกรทมิฬเบลเซไปช่องซ้าย
เริ่มการต่อสู้ได้
เกลโจมตีแจ็ค
พินาศไปซะเถอะ
เบลเซ่โจมตีควอนตัมรูเลอร์
ไม่ออมมืออยู่แล้ว
จบ turn ของผมแล้ว8ใบ
วงปริศนาต้องสาปชัดขึ้นจาก skill ของ Sentence of Curse
Draw Charge and Draw Call V Gradation Quantum Ruler ไปช่องซ้าย Call Golden Dragoner Jack Knight
นี่คือร่างของฉันที่ได้รับพลังแล้ว
skill ของ Star Saber ทำงาน
คอสไน
Cross Knight Quantum Ruler โจมตีเกล
9 ใบ
skill ของเกลอีกครั้ง
แจ็คโจมตีต่อเลย
ได้ โลกแห่งมังกรดำ
Damage จากการโจมตีกลายเป็นศูนย์ฟื้นพลังชีวิตหนึ่งหน่วย
Double Attack
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจาก soul ของแจ็ค ไร Into the Future แจ็คโจมตี fighter เลย
โอ้
ได้คอสไลท์ ทำลายเบลเซพลังชีวิตเพิ่ม4หน่วยจากนั้นเพิ่มอีก1หน่วยด้วย skill ของเบลเซ
จบ turn ของฉันแล้ว
Anti-Lost Weapon ต้องเป็นของฉัน ต้องทำให้คนคนนั้นยอมรับพลังของฉัน Draw Charge and Draw skill ของเกลเบลดทำงาน10 ใบ ถ้าไม่โค่นผอบอใน turn นี้ turn หน้าต้องแพ้แน่นอน ต้องเอาการ์ดใส่ใต้ flag อีก5 ใบ ทำวงปริศนาต้องสาปให้สมบูรณ์ call เกลไปช่องกลาง
อัศวินอมตะกลับมาอีกครั้ง
skill ของเกลทำลายแจ็ค
ถ้าใช้ Curse Destruction ตอนนี้ต้องทิ้งการ์ด2ใบจากกอง ถ้าในจำนวนนั้นมีเกล จะสามารถส่งการ์ดไปไว้ใต้ flag ของผบ.ได้3ใบ
ถ้ารวมกับอีก2ใบที่ได้จาก skill ของเกล กับตอนเริ่ม turn ด้วย skill ของ Sentence of Curse ฉันก็จะชนะได้
แต่ว่า
ในสนามกับ drop zone มีเกลอยู่แล้ว3ใบ โอกาสที่จะเปิดเจอเกลในสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าต่ำมากๆแต่ยังไงก็ต้องทำ ต้องชนะผอบอแล้วเอา Anti Lost Weapon มาให้ได้ ได้ Curse Destruction ทำลายเกล เกล มาสิ11 ใบ12 ใบ13 ใบ จ่ายพลังชีวิต1หน่วยนำเกลขึ้นมือเอาการ์ดใบบนของกองอีกฝ่ายไปใต้ flag รวมเป็น14 ใบ call เกลไปช่องขวา
ตอนนี้ไล่คอเกลไปช่องขวา
call อัศวินมังกรทมิฬเซสไปช่องกลาง
โปรดสั่งการ
เกลโจมตีแจ็ค
ไร Star Jack Docking
คราวนี้ป้องกันแจ็คด้วยเวทมนต์
เชสทำลาย Quantum Ruler
หายไปซะ
จบ turn ของผมแค่นี้ วงปริศนาต้องสาปจะสมบูรณ์ชะตาสีดำจะกลืนกินคุณเข้าไป นี่ใบสุดท้ายแล้ว เท่านี้ก็ชนะแล้ว Anti-Lost Weapon เป็นของผม
ยังหรอกยังไม่ชนะ การต่อสู้ยังไม่จบ ส่งการ์ดใน soul ของแจ็คกับบนมือหนึ่งใบไป drop zone ร่าย Star Jack Reviver เมื่อใช้ Star Jack Reviver ฉันจะไม่แพ้จนกว่าจะเข้าสู่ turn ต่อไปของคู่แข่ง
ได้ไง
จะเริ่มแล้วนะ Draw Charge and Draw Call Rainbow Vision Shadow Scare ไปช่องซ้าย
โอเค master ถึงตาฉันออกโรงแล้ว
skill ของ Star Saber ทำงาน Cross Knife
Cross Knife
เชื้อ
skill ของเชส พลังชีวิตเพิ่ม1 หน่วย
Shadow Scare โจมตี fighter เลย
วิชันเดียวโล
ได้โลกแห่งมังกรดำ
แจ็คโจมตีต่อ
ไลท์ยังป้องกันการโจมตีจากผบ.ได้ แต่ว่า
Double Attack กันแค่นี้ละ
ผู้ชนะริวเอนจิทาสุคุ
ฉันเป็นฝ่ายชนะ
ท่านผบ.ไร้เทียมทาน
เกล ฉันอยาก แข็งแกร่งกว่านี้ เก่งขึ้นกว่านี้เยอะๆ
ถ้าคิดแบบนั้นก็กลับไปหาพ่อนายสิ
เอ๊ะ
พ่อนายเน่ะเป็น บัดดี้ไฟเตอร์ระดับ top กลับไปขอร้องคุณพ่อบอกให้เขาสอนให้ แล้วนายก็จะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้อีกมากเลย
ดูเหมือนฉันจะหนีจากชะตานั่นไม่พ้นสินะ
งั้นเหรอ เวลานี้มาถึงสักทีนะ
อยากให้ช่วยดูแลลูกชายที่อยู่ในวัยต่อต้าน ตอนโดนขอมาทางนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันน่ะ ทาสุคุแจ็ค ขอบใจทั้งคู่มากนะ อาบิเกลด้วยนะขอบใจมาก
โอ้ นี่นะเหรอ
โอ้
พอแข่งรอบชิงเสร็จ จะเข้าจับกลุ่มเดสทรอยเยอร์ ฉันขอมอบดาบเล่มนี้ให้เทพแห่งการต่อสู้ ช่วยร่วมมือกับพวกเราด้วย
ถ้าข้าสู้กับเดสทรอยเยอร์ด้วยพลังทั้งหมด ต้องเกิดความเสียหายแน่ ในระดับที่ สั่นสะเทือนไปทั้งโลกมนุษย์ เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้น ข้าจะพาเดสทรอยเยอร์ไปสุดขอบมิติเวลา ถึงจะโค่นมันไม่ลง แต่ก็คงจะกลับมาอีกไม่ได้
ท่านกาก้าด้วยเหรอเหมียว
ไม่เอานะด็อก
ไม่อยากเชื่อเลยเบิร์ด
ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร โดยเฉพาะยูกะห้ามให้รู้เด็ดขาด
แต่ว่าด็อกคือ
รู้ไหมว่าข้าพาพวกเจ้ามาทำไม
ไม่รู้เลยล่ะครับ
ในตอนที่ข้าไปแล้ว พวกเจ้าต้องคอยดูแลยูกะนะ ขอฝากยูกะด้วย
รันรันโบร เฮ้ยลืมบทหรือเปล่าเนี่ย
เอาโทษที จากนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่เอาคลิปเก่าๆทั้งหมดมาตัดต่อรวมกันรับรองเลยว่าเด็ดจะบอกใครเลยทีเดียว
ดูอยู่หรือเปล่าซูบารุขอให้สนุกกับคลิปนี้นะ
ครอส รันกะ Channel นี่ดูกี่ทีก็สนุกดีนะ
ซูบารุ <laughs>
หมายความว่ายังไง
ถ้าพวกเราชนะในรอบชิง ผู้แพ้จะได้รับความเสียหายหนักหนากว่าทุกแมตช์ที่ผ่านมา
ถ้ายูกะโดนเข้าจะเป็นยังไง
จะสูญเสียความทรงจำทั้งหมด
นี่นายเป็นใคร
ฉันชื่อรันมะ เป็นเพื่อนของนายไง
เพื่อนเหรอ
งั้นก็ดีสิ น่าตื่นเต้นเป็นบ้า ฉันจะต้องชนะ จะเป็นบัดดี้ไฟเตอร์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่นให้ดู
ซูบารุยินดีด้วยนะ
ขอต้อนรับกลับ
ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ
แผนของยูกะที่ให้ดูคลิปรันกะ Channel ได้ผลชะงัดเลยนะ
พิซซ่าสุดพิเศษเพื่อฉลองที่ซูบารุคุงหายดีล่ะ
โอ้
อืม
อร่อยมาก
เป็นอะไรไปไม่กินพิซซ่าเหรอ
เปล่างั้นข้าจะทานแล้วนะ ยูกะไม่รู้เลย ทั้งเรื่องที่จะสูญเสียความทรงจำเมื่อพ่ายแพ้ และเรื่องที่จะต้องอำลากับกาก้าหลังจบการต่อสู้ศึกแห่งโชคชะตาใกล้มาถึงแล้ว
รันรันโร
ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ Star Jack Reviver Cost คือทิ้ง soul ของแจ็คกับการ์ดบนมือหนึ่งใบ เป็นเวทมนต์สวนกลับของ Star Dragon World สามารถเลือกได้ระหว่าง ไม่แพ้จนกว่าจะเริ่ม turn ต่อไปของคู่แข่ง กับตลอด turn นี้แจ็คไนฟ์จะไม่ออกจากสนาม
ที่ว่าไม่แพ้นั้นหมายถึง ต่อให้พลังชีวิตหรือการ์ดในกองกลายเป็นศูนย์ ก็ยังสามารถสู้ต่อได้นั่นเอง ใช้หนึ่ง turn ที่เป็นอมตะให้เป็นประโยชน์ แล้วพลิกเกมให้ได้
การ์ดวันนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้ สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
คลิปต่อไป
คลิปต่อไป
君が何かで悩んでる時、胸騒ぎするんだ。話さなくても全てわかるよ。その沈黙が教えてくれる。もしも今十分だよと言ったら、君は頑張れるはずさきっと。だから一緒にいれない時だって不安はないだろう。あの日見た虹のふもと、追いかけよう夢中だった頃のまま今でも。
ในที่สุดก็มาถึงรอบชิงชนะเลิศ แน่นอนว่าคู่ต่อสู้ก็คือรันมะ ฉันไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ตอนต่อไปรอบชิงชนะเลิศ ยูกะปะทะรันมะ ไปลุยกันกาก้า บัดดี้ไฟ